พี่เต๋ากินอะไรมา อ๋อกินก๋วยเตี๋ยวไม่กินเจเหรอ
ไม่
<laughs>
อ้วนเจอ้วน
อ้าวเอ้ยกินเจได้บุญนะพี่เต๋ากินเจได้บุญเอากินใจอ่ะถ้ากินใจอ่ะ
กินใจได้
ถ้ากินใจก็ได้เธอเอาไม่ใช่
ขอโทษ ไม่พี่แนนรู้คนเดียว
พี่เต๋า ตลก จริงพี่เต๋าเจ็บป่ะ
เดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วงไม่เป็นไร
พี่เต๋ามีคนฝากมาบอกว่า alert นะ alert เจอใคร
ถ่ายไปเถอะถ่ายไปเถอะ
อะไรแพ้เลยฮะ
พี่เต๋าอ่ะมีคนฝากมาบอกอ่ะ
เหรอ
มีคนฝากบอกว่ากลัวพี่เต๋า
ทำไมครับ
เขาอะไรอ่ะ